เจอนานหรือยังพี่ อ๋อ
ไปจะเอา
เห็นศูนย์แดงแก๊ส
แดงกว่านี้อีกอันนี้เอาไว้ในน้ำในโอ่งเลยมัน
แล้วทีนี้ ไปเจอได้ยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ต้นไม้มันล้ม
อ๋อ หลวงตามองเห็นสี่เลยบอก อ๋อ อันนี้ ศูนย์มาจากไหนศูนย์มาจากนี้ตืดสี่มาจากตรงนี้นี่ก็04เนาะซื้อตรงๆเลย งวดวันที่1 มิถุนา 63คุณป้าบอกมีลุ้น ป้าซื้อมาแล้วก็ต้องลุ้นนะเนาะ แล้วถ้ามันออกมาตรงๆล่ะคุณป้า
เอาแล้วที่เตาก็จะ
ป้ามาเฉลยให้สำลีนะ
นั่นเห็นไหมตัวเดียวกันกับผมเลยเห็นไหม
ไหนไหนไหน
410นี่ไงก็ 140ผมบอกเลยเนาะ
อ้าว สำลีบอกว่า ไว้ในโอ่งเหรอพี่
ในนี่เลย
ฮะ
นี่เลขศูนย์นี่เป็นลบแต่ยังตูนี่นี่ยังไม่ใช่ลบออกเลย
พูดไทยได้ไหมพี่ เอาพูดไทยในเลขอะไรนะ
อ๋อ นี่เลขศูนย์ตรงนี้อ่ะทีนี้มันใส่ในโอ่งแล้วมันหายนี่ยังมีรอยอยู่
เลขศูนย์อ๋อตรงนี้บอกชี้หน่อยเลขศูนย์ตรงไหน มันก็ศูนย์อยู่มันยังอยู่ตัว
นี่มันหายตัวมันเป็นดำแต่ก่อนมันแดงนะ
ศูนย์ตัวแดงๆเลย
จ้ะ
จะเห็นเลขอะไรอีกครับ
นี่
เลขอะไรหรอ
เลขสี่เลย เลขสี่
เดี๋ยวนะ พี่เห็นเป็นเลขสี่เหรอครับ
จ้ะ
ตรงไหนเลขสี่ชี้หน่อย
นี่ไงนี่ไงเลขสี่
อ๋อชัดเจนเลยเนาะ
แต่ก่อนเห็นแต่เลขศูนย์นะพอดูไปอ้าวนี่มันเลขสี่ตัวนี้
ครับ เลขสี่ชัดเลยมองทางนี้เนาะ
นี่มองชัดเลยแต่ก่อนเห็นแต่นี่นะพอเช็ดไปเอ้า ทำไมเลขสี่ชัดจัง
เนี่ยยิ่งมองไกลๆยิ่งชัดเลยฮะ ไป เจอนานหรือยังพี่
ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว
อ๋อ
ว่าจะเอาไปปล่อยนะเลยบอกหลวงตาก่อน
ครับ
จะเอาไป
เดี๋ยวไปดูอันนี้บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
41/1
บ้านเลขที่ 41/1 เนาะ
จ้ะ
อ๋อครับผม โอ้มองเห็นเลขอย่างชัดเลยเนาะตรงนี้เนาะ
อ้อยรามือนะ
ยังไม่ได้ให้ใครดูเหรอครับ
เป็นใบมือ
แล้วปกตินี่ คุณป้าถูกหวยบ่อยไหม
ไม่เคยซื้อเดี๋ยวนี้ไม่เคยซื้อเวลาไม่ซื้อถูกเวลาซื้อไม่ถูก
อ๋อ ครับ แล้วงวดนี้นี่ เห็นเลขแล้วจะเสี่ยงไหม จะเสี่ยง
ติดลอตเตอรี่
อ๋อไปซื้อลอตเตอรี่แล้ว
จ้ะ
ซื้อเลขอะไรป้า
ติง140 0 104
104
จ้า140
104 140
140
ซื้อ2ใบ
ซื้อสี่ใบ
4ใบเลยเหรอ
จ้า
อ๋อครับ นี่ แบบนี้ชัดๆใสๆเลยเนาะ ไอจุดนี้ยังอยู่เนาะจุดนี้
จุดอยู่ไหน
ไหน นี่ อันนี้นี่นี่นี่ อันนี้ใช่ไหมที่ป้าเห็น
จ้า
เห็นตัวแดงๆตรงนี้เลยบอก
เห็นแดงนั่นเลยเออมัน
เห็นคือเห็นแดงๆ
แดงเลยเมื่อกระเอาเมจิกเขียนอ่ะ
เห็นเลขอะไรแดงๆ2ตัวเลยใช่ไหม
เห็นศูนย์อ่ะแดงเลย
เห็นศูนย์แดงแจ๊ด
โอ้แดงกว่านี้อีกอันนี้เอามาไว้ในน้ำมันในโอ่งเลยมัน
แล้วทีนี้
ลอกก็
เลข4เห็นตัวแดงด้วยไหม
แดงแต่นี่มันจางตัวมันอยู่ในโอ่ง
อ๋อคือเห็นตัวแดงๆเลยคือ04
จ้า
ว่างั้นเถอะ
นั่นแหละ
ก็เลยไปซื้อ ลอตเตอรี่ไว้แล้ว เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
เผื่อหลายๆคนเขามองเห็นเป็นเลขอื่นนอกจากเราเนาะ คุณป้าเนี่ยบอกว่ามองเห็นเป็นเลข04เลขเดียวเลยเปล่ะครับ
เห็นเลขเดียว
เห็นแดงๆตัวเดียวเลย 04
แดงเลยเมื่อเราเอาเมจิกเขียนไว้อะ
หรือใครเอาเมจิกไปเขียนไว้หรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะไม่มีหรอกพอมันอยู่ในนาพอไปเปิดเห็นใน ที่ไปตัดต้นไม้อะ
ครับ
ไม้มันล้ม
เห็นไหม
ต้นดอกแบบนี้
ไหนตรงไหนครับ
นี่เหลือเลขสี่อยู่ เรามองเห็นปึ๊บเลย
อ๋อ หลวงตามองเห็น4เลยบอก
เนี่ย
อ๋อครับ
แต่เลขศูนย์มาเจอที่แกบอกว่ามีศูนย์ไม่เห็น
เลขชัดอยู่นะ อันนี้ก็นี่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 
นั่นแหละ
นี่ เลข4ชัดเจนเนาะ เลข 4
โอ้เลขไอ้เลขศูนย์น่ะ
โอ้นี่
เลขศูนย์มันแต่ก่อนไม่ได้เห็นสี่นะเห็นแต่ศูนย์เห็นแต่ตรงนี้อ้าวทำไมใครมาเขียนไว้แดงนี่พ
เลข4 นี่เลข นี่ 0 อ๋อ ตอนนี้ก็เหมือนตอนนี้ก็ยังแดงๆอยู่นะ
อเช็ด พอเช็ดออกไปเอ้าเลขสี่
ครับ นี่
ทันโลกทันเหตุการณ์
ไปซื้อทันโลกทันเหตุการณ์มากเลย
ทันโลกทันเหตุ
นี่104อันนี้
ไปตลาดเมื่อ
0 มาจากไหน0มาจากนี้ตืด4มาจากตรงนี้นี่ก็04เนาะซื้อตรงๆเลย แต่เต่า1มาจากไหนไม่รู้ก็หยิบได้104 410 104
นี่ก็เลขหนึ่ง
เลข1ใช่ไหมครับ เดี๋ยวมาดูลอตเตอรี่คุณป้าอีกใบ นี่อันนี้ซื้อตัวกลับ140เหมือนกัน ก็น่าจะเป็นรอย ขีดข่วนที่เขา
โอ้อะไรเหมือนกับเอานี่มันแดงเหมือนปากกานี่เองตัวอันนั้นน่ะเห็นชัดเลยโอ้
คลานนั่นแหละ ครับ
จะไม่อยากให้ใครดูเลยเก็บไว้ก่อน
เอาไอ้เขีย
ทีนี้เรามาเจาะตัวเลข จากกระดองเต่าดูสิ
มันก็ชนกับลุงป้องชนกับกระทายเยก็พูดไป
ไหนชนกับอาจารย์ทาเยตรงไหน
อ้าว
อาจารย์ทาเยบอกว่ามี
มีศูนย์มีสอง
ศูนย์มีสองแล้วตรงนี้เห็นศูนย์ชัดๆเห็นศูนย์ชัดๆศูนย์จะมาล่างหรือมาบนก็ไม่รู้นะ ในลอตเตอรี่ที่ซื้อมาแล้วขอโชว์หน่อยจ้า
เอาลืมกัน
อ๋อ
เจ๊แต่
104 กับ
เอาเบอร์
อะไรนะเดี๋ยวดูไป
เอาไว้ถูกรางวัลที่หนึ่งก่อนสิ
ถ่ายไว้เป็นหลักฐานก่อนแล้วคิดว่าจะถูกรางวัลกับเขาไหมนี่
ถูกขายดอกบัว
ไม่รู้แล้วแต่เต่าแล้วแต่พี่เต่าก็ให้
แล้วปกติซื้อลอตเตอรี่บ่อยไหมป้า
งวดที่แล้วไม่ได้ซื้อสักใบหรอก
อ๋องวดที่แล้วไม่ได้ซื้อทักใบ งวดนี้งวดวันที่1 มิถุนายน 63คุณป้าบอกมีลุ้น ป้าซื้อมาแล้วก็ต้องลุ้นนะเนาะ
ลุ้น
แล้วถ้ามันออกมาตรงๆล่ะคุณป้า
เอาแล้วแต่พี่เต่าก็จะ
ดูอีกมุมหนึ่งนะครับ ให้มอง
มันเท่าตู้
ประมาณนี้ครับ
ห้องเต้
สำลีก็ยังไม่รู้นะว่าเลขอะไรแต่ว่าคุณป้าบอกไปแล้วนะฮะแต่ตอนนี้ก็ให้คุณป้า
คุณป้า
ให้ดูเห็นเองให้ดูเห็นเอง
ให้ดูเห็นเองกับตาว่าเห็นเลขอะไรตรงนี้เดี๋ยว
ไม่ยังไงบ้านลอง
เรามาลุ้นว่าสำลีเขาจะเห็นเลขอะไร
เพลงแต่โทร มือไม่ว่าใช่
คุณลองดูสิ ตัวนี้เห็นเลขอะไรบ้างครับ
ส่วนตัวผมบอก
ส่วนตัวนี่แหละผมถามคุณนี่แหละว่าคุณเห็นอะไร
เห็นชัดเลยแล้วพี่
เห็นอะไรครับ
8แล้วพี่
เห็น8ตรงไหนชี้หน่อย
นี่ไง
นี่นักข่าวโมลำพูนไปเจียวอะไร
83 นี่
อ๋อเห็น 83ตรงนี้
เนาะ
นี่เหมือนคนอื่นนี่เห็นไหมนี่เป็นเหมือนเลข 3เลข 8ชัดไม่เหมือนคนอื่น
ในเรือทะเล
แล้วเห็นเลขอะไรอีกไหม
ด้วย 538อะพี่
538ไม่ตรงกับเจ้าของบ้านบอกเลยอ่ะเจ้าของบ้านบอกอีกเลขนึงเดี๋ยวให้สำลีไปถามเจ้าของบ้านเองนะ
เจ้าของคน
ลบเอาเฮ้ย
เจ้าของบ้านเห็นตรงนี้นี่
เจ้าของเป็นเต่าคนแรก
เจ้าของบ้านเห็นตรงนี้กับตรงนี้ตรงนี้กับตรงนี้คือเลขอะไรสำลีลองดูสิ
เจ้าของ
ไหน
เห็นเต่าครั้งแรก
นี่เจ้าของเห็นตรงนี้
ของเห็นเต่าครั้งแรก
เห็นแบบตัวแดงๆเลยตรงนี้อันนี้เลขอะไร
เลข0ตัวนี่เธอตัวนี้เนี่ย
อ้าวแล้วตรงนี้เลขอะไร ป้ามาเฉลยให้สำลีนะ
นั่นเห็นไหมตัวเดียวกันกับผมเลยไหม
ไหน
นั่น 410นี่ไงก็ 140ผมบอกแล้วไง
ไหนไหน อ้าว สำลีบอกว่าเห็นอะไรนะพี่
410
410แต่คุณป้าซื้อ104กับ
104
140ฮะ
140เห็นไหม
มีความละไม้คล้ายคลึงมองเห็นกัน คือมองเหมือนกัน
แล้วก็
อ๋อวันแรกนี่เห็นชัดเลยใช่ไหมตัวเลข0เนี่ยสีแดงเลย
เห็น จ้ะเหมือนกับเมจิกอ่ะ
เหมือนกับเมจิก
จ้ะทีนี้
แต่ว่า
ต้นไม้ใหญ่
เอาใส่โอ่งไว้มันเลยลาง
ไม่ มันถูไปถูมามันก็หายหมดเลยเนาะ
ก็เลยเป็น410แต่ผมก็410เนี่ย
จ้ะ
เห็นไหมผม
คือป้าเขาเห็นตัวแดงๆอยู่แล้ว
เหมือนกับซีเมจิกเขียนไว้อ่ะ
อ๋อเห็นไป40วันแรกเลยใช่ไหม
อันนี้เป็นอาทิตย์แล้วมันก็ลบหมด
มันก็ออกมันก็จางเนาะ
เหมือนกับเราเขียนไว้แล้วไปใส่ในโอ่งมันลบออกหมด
จริงๆแล้วผมก็ว่า เห็นเหมือนผมนะ
เห็นเหมือนกัน
410จริงๆผมอยากให้ป้าถ้าเกิดจะซื้ออีกตัวหนึ่งก็คือนี่มันอยู่อย่างนี้เนี่ยถ้ามองงี้นี่ไงเลขนี่ไงเลขหนึ่งเนี่ย 1410นี่เห็นไหมศูนย์
ไหน หนึ่ง นี่เลขหนึ่งไหม
มีก็ในเลขหนึ่ง
อืม
นี่410ถ้าเป็นขีดนี้ก็ตีเป็นหนึ่งไปเลยนี่ 10410
อืม อืม
ชัดนะครับชัดบอกยางแห้งเลยนี่410นี่
อืมชัดแจ๋วแหวว
ก็เพื่อ ถ้าเบิ้ลนี่เบิ้ล11เลยงวดนี้นี่ มาแน่นอน
โอ้อย่าว่า ก็โปรดใช้วิจารณญาณก็แล้วแต่คนจะมองเห็นเป็นเลขอะไรเนาะแต่คุณป้าก็บอกว่า
ซื้อ 104
เห็นเป็น04คุณป้าก็ซื้อลอตเตอรี่อย่างที่เห็นนั่นแหละการลงทุนมีความเสี่ยงนะฮะการถูกหวยถูกอะไรก็แล้วแต่โชควาสนา
04 140
เหมือนอันนี้ไหม
นี่ อาจารย์ทาเยก็ ให้เลขมาแบบนี้
1013
1013
410นะพี่ชัดอยู่
เต่ามันก็นอนนิ่งของมันเนาะ
แต่จะเอามือไป
นี่ให้ดูแต่ไกลๆเลย
อย่าไปเอามือยัดปากมันก็พอ
เอาเป็นว่า ดูจาก คุณป้าบอกว่าเห็นเลขอะไร ดูจากสำลีบอกว่าเห็นเลขอะไรแล้วมาดูเลข
410
ที่อาจารย์ทาเยส่งมาให้ทางไลน์แล้วผมก็เขียน แบบนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะว่าเป็นแนวทาง ที่คุณผู้ชม ญาติธรรมหุ้นส่วนนะฮะจะนำไปเสี่ยงโชค
พิจารณาเนาะ
ประจำงวดวันที่1มิถุนายน
มิถุนายน 2563
วันนี้วันที่26ครับ
26 27 27พี่ 27เหลืออีก5วันครับ
เหลืออีก วันนี้วันที่27ใช่ไหม 27เหลืออีก5วันเท่านั้นเราจะได้ลุ้นเสี่ยงโชคกันแล้วนะฮะ
28 29 30 31อีก4วันครับ 28 29 30 31
อ๋ออีก4 วันแค่นั้นเอง อีก4วันแค่นั้น
อีก4วัน
อีก4วันแค่นั้นนะเน้นที่4ก็บอกว่าเลข4ที่กระดองเต่าก็ยังชัดอยู่
410 อาจารย์ป๋องบอกว่ามี4แต่ท่านอาจารย์บอกว่าไม่มี4อ่ะไปลุ้นกันใครจะเจ๊ง
อาจารย์ทาเยบอกว่ามี 4 มี1ด้วย
4 ไม่มี มี4ไหมครับ
มีเดี๋ยวยังไม่ตัดออก
ยังไม่ได้ตัดออกยังมีลุ้นกันนะ
ยังไม่ตัดออก ยิงไม่ลุ้นกัน
เต่านาพาโชค ลุ้นเสี่ยงโชคกันต่อไปนะฮะตราบใดที่ ยังมีการเสี่ยงโชคก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางในการนำไปเสี่ยงโชคนะครับ